บุ๋มปนัดดาระทึกหวั่นแท้งลูกคนที่สามรู้เพศชัดตั้งชื่อรอแล้ว บุ๋มปนัดดาวันนี้ควงสามีและน้องอเล็ก ลูกชายสุดน่ารักวัยหนึ่งขวบแปดเดือนเปิดตัวครั้งแรก น้องที่อยู่ในท้องกี่เดือนแล้วจะหกเดือนแล้ว พ่อก็จะรีบเลี้ยง เลี้ยงเองครับ บุ๋มมีหน้าที่ปั๊มนม คนนี้พึ่งวิทยาศาสตร์ ใช่ค่ะ เพราะว่าอายุบุ๋มสี่สิบแปดแล้วนี่ก็ห้าสิบจะมารอปาฏิหาริย์เหมือนตอนอเล็ก เราก็ไม่รู้จะอายุเท่าไหร่แล้วจะได้ไหม แล้วเราอยากได้ลูกชายเพิ่มมาเล่นกับอเล็กค่ะ เราก็เลยคิดว่าเห็นลูกสาวเขาโผล่มาสามแล้ว จะมาสาวอีก เราจะมีสาวเต็มบ้านก็ยังไงอยู่ ตอนนี้ใช้ฝีมือตัวเองดูจากสถิติที่ผ่านมาก่อนนี้ สามสาว ติดชักลังเล น้องอเล็กรู้ยังว่าเขากำลังจะมีน้อง พยายามบอกเขาแล้วค่ะ ตามหลักที่ในโซเชียลบอกมาแม่ๆในโซเชียลมีลูกคนที่สองขึ้นไป ก็พยายามบอกว่ากำลังจะมีน้องนะ ไม่ใช่คลอดพรวดพราดออกมา แล้วมีเด็กอีกคนในบ้านต้องค่อยๆสอนเขา ในนี้ว่ามีน้องนะตั้งแต่สามเดือนที่บอกอเล็ก สามีดูแลเรายังไงบ้าง เขาก็คั้นน้ำส้มให้ พี่บุ๋มบอกว่าไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนอาหารสามมื้อจะครบตลอด ใช่ครับ แรกๆอาจจะเดาเมนูไม่ถูกเท่าไหร่ เพราะว่าเรามาในสายเพาะกายก็กินคลีนหน่อยส่วนใหญ่จะปั่น เพราะเริ่มปรับตัวมาเป็นคนธรรมดา คนปกติก็ห่างจากเพาะกายพยายามเอากล้ามเนื้อออกเปลี่ยนพฤติกรรมลงมา